สวัสดีครับผม กามื้อนี้ครับผม วันที่ 29 มีนาคม 2565 ครับผมเนาะ ผมจะมาสรุปเลขวิ่งให้แฟนคลับทางช่องครับผม ผมทำเป็นงวดแรกครับผมเนาะ เพราะว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาครับผม ผมยังไม่เคยทำสรุปเลขวิ่งให้แฟนคลับทางช่องเลยครับผม เพราะว่าบางคน อาจจะมักเลขวิ่งครับผมเนาะ เพราะว่ามันซื้อง่ายครับผม บ่อั้นครับผมเนาะเลขวิ่ง ก็ถือว่าซื้อง่ายครับผม ลงทุนหลายแน่ก็ถือว่าคุ้มครับผมเนาะ ได้มากได้น้อยดีกว่าเสียครับผม มาสรุปเลขวิ่งให้แฟนคลับทางช่องงวดนี้ครับผม ย้ำครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมเด้อ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผม บ่มีเพจช่องทางอื่นครับผม ย้ำครับผม มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวครับผม เพราะว่าเพจปลอมหลายมากครับผม มื้อนี้ครับผม ผมจะมา สรุปเลขวิ่งครับผม อีกประมาณวันที่ 31 ครับผมเนาะ ผมจะ สรุปตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องอีกทีนึงครับผม กับมื้อนี้วันที่ 29 ครับผมเนาะ จะมาสรุปตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม คลิปนี้ครับผมเนาะ สรุปเลขวิ่งครับผม ทำเป็นงวดแรกครับผมเนาะ กะ ให้แฟนคลับทางช่องครับผม เบิ่งเป็นแนวทางครับผมเนาะ สำหรับ ใครชอบเลขวิ่งครับผม ก็มีปู 38 ปู 40 ปู 45 ของผมเอง ของปู 578 ของปานี่ ของเส้นสว่างครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมครับผม แล้วก็ปู 72 แล้วก็ของอลับแลครับผม ว่า ตัวไหนจะมาแฮงกว่ากันครับผมเนาะ สำหรับเลขวิ่งครับผม ย้ำครับผม ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มครับผมเนาะ ตอนนี้ครับผม ยังเหลือบ่หลายครับผมเนาะ เปิดรับเฉพาะคนที่อยากเข้ากลุ่มจริงๆ ครับผม จดเบอร์ครับผม ผมจะบ่ขึ้นเบอร์หน้าจอนะครับผมเด้อ 080 080 ครับผม 080 083 2472 ครับผม 080 083 2472 ครับผมเนาะ สำหรับเบอร์ที่ว่า เข้ากลุ่มครับผม เหลือไม่กี่คนครับผม จะเต็มกลุ่มครับผมเด้อ เหลือบ่หลายแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเปิด 3 กลุ่มครับผม เต็มไปแล้ว 2 กลุ่มครับผมเนาะ เหลือกลุ่มหนึ่งครับผม ก็จะเต็มแล้วครับผม เปิดรับแค่ 3 กลุ่มพอครับผมเนาะ กลุ่มละ 500 คนครับผม 3 กลุ่ม ก็รับเฉพาะครับผมเนาะ คนที่อยากเข้ากลุ่มจริงๆครับผม ถ้าคนที่ไม่อยากเข้ากลุ่มก็ รอดูทาง YouTube ได้ครับผมเนาะเพราะว่าผมจะลงตัวเลขให้คือเก่าครับผมอาจจะช้าแน่ครับผมเนาะเพราะว่าผมต้อง เฮ็ดหลายอย่างครับผมตัดต่อคลิปเนี่ยเฮ็ดงานหลายอย่างครับผม แต่มื้อนี้ครับผมก็ถือว่า ใกล้มื้อเลขออกแล้วจะมาสรุปเลขวิ่งให้แฟนคลับทางช่องครับผม เพราะว่าผมไปหามาครับผมเนาะแต่ละหม่องครับผม แต่ละอาจารย์ก็บ่คือกันครับตัวเลขบางเที่ยก็คือกันแน่ครับผมเนาะหรือบ่คือกันแน่ครับผม สำหรับคนที่ล่อเลขวิ่ง สายทหารของป่านี่ครับผมเนาะ ตั้งแต่คลิปหน้าครับผมเป็นต้นไปครับผม ผมจะ ไม่ลงชื่อว่าเลขวิ่งสายทหารครับผมเด้อ ผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม เป็นเลขวิ่งสายปานี่แล้วกันครับผมเนาะเพราะว่ามันดังมากครับผม กับประมาณนี้ครับผม กลับมาเบิ่งตัวเลขครับผมว่างวดนี้ ตัวใดมาแห้งครับผมเนาะสำหรับเด็กวิ่งครับผม ถ้าเบิ่งแล้วครับผมคันถือใจก็ขอกดไลค์ครับผมเนาะกดติดตามนะครับผม กดแชร์พร้อม ตามนี้ครับผมเนาะ มาเบิ่งครับผมว่างวดนี้ เลขวิ่ง ตัวใดจะมาแห้งครับผมสำหรับ ที่ผมทำคลิปมากครับผมเนาะ มีปู38ปู40ปู45พหัสของผมเองครับผมและของปู578ปานนี่ครับผมเส้นสว่าง เลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะแล้วก็ปูเกต2แล้วก็อรับแปลครับผม สรุปเลขวิ่ง10สำนักที่ผมไปหามาครับ ก็นี่ครับผม ผมก็จะมาสรุปเลขวิ่งให้แฟนคลับทางช่องเบิ่งครับผม คลิปนี้ครับผมเนาะผมทำเป็นงวดแรกครับผมเพราะว่า ผมไม่เคยทำ สรุปเลขวิ่งเลยครับผมมีแค่สรุปหวยให้แฟนคลับทางช่องนะครับผมเนาะ ก็นี่ครับผมของเจ้าแรกครับผม ตัวหนังสืออาจจะน้อยแน่ครับผมเนาะ เจ้าแรกครับผมของปู38ครับผม ปูให้วิ่งบนครับผม7ครับผม วิ่งล่างเก้าครับผมเนาะ ของปู40ครับผม วิ่งบน5กับ8ครับผมวิ่งล่างครับผม0ครับผมเนาะแต่ว่าปูให้เด่น5ครับผมบน ของปู45ครับผมวิ่งบน7ครับผมวิ่งล่าง8ครับผมเนาะก็ถือว่า ผ่านไป3เจ้าแล้วครับผม แล้วต่อมาครับผม ของผมเองครับผมให้วิ่ง5บนครับผม วิ่งเก้าล่างครับผมเนาะ ของปู578ครับผม วิ่งเก้า กับวิ่งหาครับผม บนครับผม ล่างกับวิ่งเก้ากับวิ่งหาครับผมเนาะ กันนี่ครับผม ของปานี่ครับผมเนาะ ปานี่วาครับผม วิ่ง7บนครับผมเพราะว่าของปานี่วา เข้ามาแล้วครับผม 7-8 งวด9งวดแล้วครับผมเลขวิ่งตัวเดียวของปานี่ครับผมเนาะปาวาส่วนมากจะเป็นบนครับผม นี่ครับงวดนี้ปาไหมา7ตัวเดียวครับผม สำหรับคนที่ล่อเลขวิ่งสายทหารของปานี่ครับผมเนาะ ต่อไปนี้ครับผมผมจะเปลี่ยนแปลงเป็น เลขวิ่งสายปานีครับผมเนาะ ก็ ขอให้แฟนคลับทั้งช่องรับทราบ พร้อมกันครับผม แล้วต่อมาเลยครับผม ของเส้นสว่างครับผมเนาะ บนวิ่งหาครับผมล่างวิ่งเก่าครับผม เลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะวิ่งเก่าบนล่างครับผม แล้วก็ ของปูเกต2ครับผมบนวิ่ง7กับ8ครับผมเนาะล่างวิ่งเก้ากับ0ครับผม ปูให้เน้นบนคือ8ครับผมเนาะเน้นล่างคือ0ครับผม นี่ครับผม แล้วก็ของเจ้าสุดท้ายครับผมนี่ครับ ของอรับแรกครับผมอรับแรกก็ให้ วิ่งบนครับผม7ตัวเดียววิ่งล่างครับผม0ครับผมเนาะ กันนี่ครับผม เบิ้งครับผมนี่ของปู38ปู45ปู40ของผมเอง ของปู578ของปานี่ของเส้นสว่างเลขวิ่งนครปฐมปูเกต2ผมแล้วก็ของ อ๋อรับแรกครับผมเนาะ ก็ถือว่า ผมหาแนวทางมาให้แฟนคลับ สำหรับคนมักวิ่งครับผม และก็สุดท้ายครับผมเนาะ นี่ครับผม สรุปให้แฟนคลับทางช่องครับ เก้าครับผม เก้าตรงกัน6สำนักครับผมเนาะ นี่ครับ ปู38ครับผมเก้า ของผมเก้าครับผมของปู578เก้าครับผม เลขวิ่งนครปฐมเก้าครับผม เส้นสว่างเก้าครับผมเนาะ1 2 3 4ครับผม5ครับผมเนาะ1 2 3 4 5 6ครับผมของปูเกต2เก้าตรงกัน6สำนักครับผม นี่ครับ แล้วก็7ครับผม7ตรงกัน5สำนักครับผม อ่อนรับแรกครับผมเนาะปูเกต2ป่านนี่ครับผม ปู45แล้วก็ปู38ครับผม7ครับผม แล้วก็ต่อมาครับผม5ครับผม5ตรงกัน4สำนักครับผม เส้นสว่างครับผมของผมครับ ของปู578ครับผมแล้วก็ของปู40ครับผมเนาะ ครับผมแคปหน้าจอครับผม ตัวหนังสืออาจจะน้อยแน่ครับผมเนาะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ คลิปนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม